ราชาแห่งวงเวทตอนที่ เก้าสิบสาม ต่อรอง สำหรับผู้เยาว์เขาอยู่ในชุดผ้าไหมชั้นดีสีน้ำเงิน ซึ่งมีการปักขอบลวดลายอย่างประณีต เป็นรอยปักต้นไผ่ ที่ศีรษะของเขาเองก็มีเครื่องประดับเป็นมงกุฎหยก ที่มือของเขานั้นก็กุมพัดผ้าไหมขริบทอง ที่บนโต๊ะเองก็มีกระบี่ล้ำค่าที่ประดับประดาด้วยเครื่องประดับที่งดงาม เปล่งประกายส่องแสงหรูหราระยิบระยับออกมา ซึ่งเขาแสดงท่าทางของคุณชายที่อหังการของตระกูลชั้นสูงออกมาด้วย ชายหนุ่มคนนี้คงจะไม่ใช่ประมุขแต่อย่างใด จากนั้นฉู่เทียนจึงจ้องมองไปยังชายชราที่อยู่ด้านข้าง ที่มีผมสีขาว แต่ร่างกายยังดูแข็งแรง ดวงตาของเขาเนี่ยดูแล้วแสดงออกมาถึงความเอื้อเฟื้อ เขาได้สวมชุดที่ดูง่ายๆสบายๆ ทำให้คนอื่นๆนั้นรู้สึกไม่ได้ถึงอันตราย ทว่าด้วยสายตาดังกล่าวนั้น ราวกับว่ากำลังปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ และด้วยสายตาที่คมกริบของฉู่เทียนแล้ว สามารถที่จะมองผ่านลึกเข้าไปด้านในได้ ฟรึบ เสียงของพัดที่ถูกสะบัดเก็บเบาๆ ชายหนุ่มในชุดสีน้ำเงินลุกขึ้นมาทันใด ก่อนจะยื่นมือคารวะออกมาเล็กน้อย พร้อมกับกล่าวออกไปว่า ไม่คาดคิดจริงๆว่าประธานหอการค้าปาฏิหาริย์จะงดงามถึงเพียงนี้ ข้ามีนามว่าจิงเห่าเป็นประธานน้อยของหอการค้าเทียนเฉินแห่งนี้ ชายหนุ่มชุดสีน้ำเงินได้จับจ้องไปยังเมิ่งชิงอู่อย่างไม่วางตา พร้อมกับเผยประกายตาที่ประหลาดใจเป็นอย่างมาก นี่คือลุงของข้า จิงเซียน เป็นรองประธานหอการค้าเทียนเฉิน แน่นอนว่าดวงตาของชายหนุ่มคนนั้นจับจ้องมายังเมิ่งชิงอู่อย่างกระเฮี้ยนกระหาย เฮ้ คนเช่นนี้จะเป็นคนที่จะมาพูดคุยเรื่องสำคัญอย่างนั้นหรือ เพียงแค่มองแวบเดียวก็สามารถบอกได้ถึงโคตรเหง้าได้เลย ฉูเทียนก็ไอออกมา สองถึงสาม ครั้ง ทันใดนั้นจิงเห่าก็สังเกตเห็นฉูเทียนที่สวมชุดมาในสีน้ำเงิน เสื้อคลุมสีดำ พร้อมกับเหน็บกระบี่โบราณด้านหลัง ซึ่งแทบจะไม่แตกต่างจากผู้คุ้มกันทั่วไปเลย ทันใดนั้นจิงเห่าจึงพูดออกมาว่า ข้าขอพูดตามความจริงเลยนะ ประธานเมืองที่งดงามราวกับนางสวรรค์ ท่านนำคนแบบนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยความหยาบโลนถึงเพียงนี้มาเป็นผู้คุ้มกันอย่างนั้นหรือนี่ เฮ้ย มันช่างทำให้ประธานเมืองเนี่ยสูญสิ้นความสง่างามจริงๆ เฮาเอ๋ออย่าได้เสียมารยาท หลังจากที่ชายชราผู้นั้นได้ปรามหลานชายตนเอง เขาก็ได้วางถ้วยชาหยกลงเบาๆ แม้ว่าปากของเขาจะแสดงท่าทางตำหนิก็ตามที หากแต่ไม่คาดคิดเลยว่า หอการค้าเทียนเฉินที่ใหญ่โตขนาดนี้ กลับต้อนรับแขกด้วยห้องต้อนรับขนาดเล็กถึงเพียงนี้ เพื่อใช้ในการเจรจาต่อรอง นี่แสดงออกมาเป็นอย่างดีว่าไม่ได้ให้ความเคารพกับแขกที่มาเยือนเลยแม้แต่น้อย ทันใดนั้นเมิ่งชิงอู่ก็ตอบออกมาว่า นี่ไม่ใช่คนรับใช้ของเราหรอกทว่าเขาผู้นี้เป็นประธานของหอการค้าปาฏิหาริย์ฉู่เทียนฉู่เทียนเองก็แซงทำเป็นว่าไม่ได้ยินสิ่งใด คนทั้งสองที่รับรู้แล้วก็ทำเป็นเอออห่อหมกไปด้วย ทันใดนั้นชายแก่ก็พูดออกมาว่าชายแก่คนนี้ก็ได้ยินชื่อเสียงของท่านประธานฉู่มาเล็กน้อย จิงเซียนได้กล่าวแสดงท่าทางความหมายลึกซึ้งท่านช่างเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่ได้ยินไปจนถึงในรัฐกลางที่จริงแล้วเป็นคนที่ไม่หลงใหลในชื่อเสียงเป็นผู้กล้าในหมู่ผู้เยาว์จริงๆหืมจริงๆหรือท่านไปเอาข้อมูลมาจากไหนกัน หากเขารู้ว่าฉู่เทียนทำอะไรไปบ้างเมื่อเร็วๆนี้คงจะไม่กล้าพูดในโทนเสียงเช่นนี้ออกมาหรอกนะ จิงเห่าเองก็แทบจะไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น เขาไม่รู้ว่าเมิ่งชิงอู่นั้นอยู่ในตำแหน่งใด ทันใดนั้นเมิ่งชิงอู่ก็ตอบกลับออกมาอย่างนุ่มนวล ข้าเป็นรองประธานของหอการค้าปาฏิหาริย์ในเวลานี้เดินทางมากับท่านประธานเพื่อเจรจา จิงเห่าตกใจ ไอ้เจ้าเด็กเวรนี่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีเลยด้วยซ้ำเขากลับเป็นประธานหอการค้าปาฏิหาริย์อย่างนั้นหรือ ซ้ำยังมีหญิงสาวที่งามโดดเด่นอยู่เคียงข้างกายอีกด้วย ฮึมนี่มันช่างทำให้เหล่าบุรุษทุกคนต้องอิจฉายิ่งนัก จากใบหน้าท่าทางและสายตาของจิงเห่าบอกได้เลยว่าเขาแสดงท่าทางออกมาอย่างไม่พึงพอใจนัก แน่นอนว่าฉู่เทียนเองก็สามารถสัมผัสได้ว่าหากคนอื่นมาเจอกับฉู่เทียนและเอาเขาไปเปรียบเทียบโดยมองมาที่ว่าฉู่เทียนนั้นมีอายุที่น้อยกว่าตัวเองและดูจะประสบความสำเร็จมากกว่าซ้ำยังมีสาวงามเคียงข้างแน่นอนว่ามันต้องทำให้คนอื่นอิจฉาในตัวของฉู่เทียนอย่างแน่นอน ในตอนนั้นฉู่เทียนก็ถือวิสาสะนั่งลงทันทีพร้อมกับกล่าวว่า พวกเรามาเริ่มการเจรจากันดีกว่า ชายชุดดำศพทมิฬสองตนที่ยืนอยู่ราวกับรูปปั้นเขาก็มายืนอยู่ด้านหลังของฉู่เทียนยืนนิ่งงันเหมือนกับก้อนหินก้อนหนึ่ง เอาล่ะเราเริ่มพูดคุยกันได้เลย จิงเซียนก็เปลี่ยนท่าทางอย่างรวดเร็ว เราได้รับรายงานมาว่าหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นได้ทำการสั่งซื้อสินค้าของเรามาโดยตลอดและมียอดสั่งซื้อในปริมาณที่มากมายอีกทั้งตอนนี้ต้องการที่จะทำการที่จะเป็นเจ้าของและจัดการด้วยตัวเองดูเหมือนว่าพวกท่านจะต้องการหญ้าสะเก็ดดาวเป็นอย่างมากเลยสินะ หืมการเจรจายังไม่เริ่มเจ้าจิ้งจอกเฒ่าก็เริ่มพูดจาเช่นนี้ออกมาแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการที่จะบอกว่าตัวเองนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบมากกว่าอย่างนั้นสินะ ชูเทียนก็ไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้นเขาก็ได้กล่าวออกไปอย่างตรงมาจี้ไปยังสิ่งที่เขาต้องการเลย ไม่จำเป็นต้องกล่าวอะไรมาก ลุ่มน้ำในการผลิตหญ้าสะเก็ดดาวนั้น หอการค้าปาฏิหาริย์ต้องการเป็นอย่างมาก เชิญเสนอราคามาได้เลย จิงเซียนก็ขยิบตาเล็กน้อย จิงเห่าจึงเสนอราคาออกมาในทันที พวกเราต้องการราคาหนึ่งร้อยล้านเหรียญทอง หนึ่งร้อยล้านเหรียญทองเลยเหรอ เป็นราคาที่บ้าคลั่งขนาดนี้เลยหรือ ลุ่มน้ำปลูกหญ้าสะเก็ดดาวนั้นที่จริงก็ไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นหรอกนะ หญ้าสะเก็ดดาวภายในลุ่มน้ำตอนนี้อย่างมากก็แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเหรียญทองเท่านั้น คนเหล่านี้กลับเปิดราคามาที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญทอง เป็นเรื่องที่บ้าคลั่งเป็นอย่างมาก เฮ้ย ไม่ต้องเอ่ยเลยว่าหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นเป็นเพียงหอการค้าขนาดเล็กเท่านั้นเอง จะมีเงินที่ไหนมาจ่ายได้ล่ะ และถึงแม้ว่าจะเป็นหอการค้าเทียนเฉินเอง ก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินหนึ่งร้อยล้านเหรียญทองแบบนี้ได้เช่นกัน เอยช่างเป็นราคาที่หนักหนาสาหัสเลยทีเดียว เมืองชิงอู่นั้นรู้สึกไม่พึงพอใจเป็นอย่างมาก ใบหน้าของนางถึงกับขาวซีด นางได้กล่าวออกไปว่า อืม งั้นเหรอ ที่ข้าเห็นหญ้าสะเก็ดดาวนั้นทำกำไรให้กับหอการค้าเทียนเฉินในแต่ละปี ก็เพียงแค่ สองถึงสาม ล้านเหรียญทองต่อปีเท่านั้น ตอนนี้จำนวนหญ้าสะเก็ดดาวเองก็ลดลงเป็นจำนวนไม่น้อย ผลกำไรของพวกเจ้าในแต่ละปีเนี่ยก็มีแต่จะลดลง แล้วยังกล้าเปิดราคาที่มีจำนวนมากถึงเพียงนี้เลยเหรอ ฉูเทียนเองก็ยังคงเงียบและยิ้มออกมาอย่างสุขุม หนึ่งร้อยล้านเหรียญเหรอ มาไม้นี้ได้ยังไงกัน คิดว่าบ้านของบิดาผู้นี้เป็นขุมเงินขุมทองหรือยังไงกันเนี่ย มูลค่ากำไรทั้งหมดของหอการค้าเทียนเฉินเอง ยังไม่มีจำนวนมากถึงเพียงนี้เลย และยังกล้าเสนอราคามากขนาดนี้ได้ยังไงกัน จิงเซียนก็จงใจทำหูทวนลม โดยเห็นท่าทางของหอการค้าปาฏิหาริย์ที่กระตือรือร้นต้องการลุ่มน้ำยะสะเก็ดดาว แน่นอนว่าเรื่องแบบนี้พวกเขาถือไพ่เหนือกว่าอย่างมาก เฮ้อหนึ่งร้อยล้านเหรียญทองเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ทว่าพวกเขายังคิดเปิดราคาดังกล่าวนี้ออกมา จิงเห่าจึงกล่าวออกมาอย่างสุขุมว่า ข้าบอกว่าหนึ่งร้อยล้านก็คือหนึ่งร้อยล้าน นอกเหนือจากนั้นไม่จำเป็นต้องกล่าวอะไรทั้งนั้น เมืองชิงอู่ก็แสดงท่าทางโกรธเกรี้ยว แล้วก็ลุกขึ้นยืนในทันที ฮึมพวกเจ้าไม่มีความบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกแล้ว ทำไมต้องเชิญพวกเราออกมาต่อรองราคาด้วย ทันใดนั้นจิ้งจอกน้อยก็กระโดดออกมาขวางทางอยู่บนโต๊ะน้ำชา พร้อมกับพ่นน้ำลายแตกฟองแสดงท่าทางดุร้าย ประท้วงท่าทางของจิงเห่าด้วย ด้วยเงินหนึ่งร้อยล้านเหรียญทองนั้น ของอร่อยของมันจะสามารถซื้อได้มากมายขนาดไหนกันนะ จิงเซียนก็เผยสายตาที่สนใจขึ้นมาในทันที โอ้สัตว์อสูรวิญญาณของพวกเจ้าเนี่ย มีนิสัยเหมือนมนุษย์มาก บางทีคงจะเป็นสายพันธุ์ตกทอดจากสายพันธุ์โบราณเป็นแน่ ขายให้กับพวกเราเลยก็แล้วกัน ราคาเท่าไหร่ก็ว่ามา เจ้าจิงจอกน้อยตัวเนี้ยอาจจะดูสูงกว่าสายพันธุ์อื่นก็จริงถึงแม้ว่าจะเป็นสายเลือดของสัตว์อสูรโบราณก็ตามทีดูเหมือนว่าสายโลหิตของมันเนี่ยก็น่าจะมีแค่นิดเดียวราคาอย่างมากก็แค่ไม่กี่ล้านเท่านั้นละมั้งจิงเห่าที่จ้องมองลงไปก็พลางแค่นเสียงออกมา หอการค้าเทียนเฉินจะให้ราคาพิเศษกับพวกเจ้าก็แล้วกันเอาเป็นว่าให้ไปสิบล้านเหรียญทองเลยก็ได้พวกเจ้าจ่ายมาให้กับพวกเราเก้าสิบล้านเหรียญทองเพื่อซื้อลุ่มน้ำก็แล้วกันนะ จิ้งจอกน้อยก็จ้องมองอย่างดุร้ายข่มขู่ออกมาทันทีขนสีขาวราวกับหิมะก็ตั้งชันขึ้นเลยทีเดียว ฮึมเงื่อนไขของพวกเจ้านั้นเป็นไปไม่ได้หรอกนะที่พวกเราจะยอมรับ เมืองชิงอู่ก็แสดงท่าทางบ้าคลั่งออกมาด้วยความหวังที่เต็มเปี่ยมในการเจรจาใครจะรู้ว่าชายสองคนนี้นั้นนัดพวกนางเดินทางมาตั้งไกลจงใจที่จะหลอกลวงเช่นนี้ในเมื่อหอการค้าเทียนเฉินไม่มีความบริสุทธิ์ใจทำให้หอการค้าปาฏิหาริย์รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากชูเทียนพวกเรากลับกันเถอะ จิงเห่าก็กล่าวออกมาในทันที ท่านหญิงเมิ่งช้าก่อน เมิ่งชิงอู่ก็เพ่งพิศออกไป ทันใดนั้นใบหน้าที่ชั่วร้ายของจิงเห่าก็กล่าวออกมาอีก พวกเรายังมีวิธีอื่นอีกนะที่พวกท่านไม่จำเป็นต้องจ่ายแม้แต่เหรียญเดียวพวกท่านก็จะได้ทรัพยากรแห่งนี้ไปด้วย นับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ชูเทียนก็ยังนั่งอยู่กับที่ไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวบนใบหน้าของเขานั้นยังสุขุมไม่เปลี่ยนไปเขายังคงเฝ้ามองการแสดงของคนทั้งสองอย่างไม่แยแส คิ้วที่เรียวงามของเมืองชิงอู่ก็ขมวดเข้าหากัน เอ๊ะไอ้กลุ่มพ่อค้าหน้าเลือดพวกนี้ไม่มีทางที่จะยอมขาดทุนอย่างแน่นอนใครจะรู้หรอว่าพวกเขานั้นมีเจตนาอะไรเอาไว้อีกนางเองก็ทำเหมือนกับว่าฟังไม่ฟังบ้างกับคำพูดของพวกเขา จิงเห่าจึงกล่าวออกมาอย่างเฉิดฉายว่าพวกเจ้าน่ะไม่จำเป็นต้องเสียเงินสักเหรียญเดียวก็จะได้ลุ่มน้ำดังกล่าวไปและพวกเรายังจะให้พวกเจ้าอีกห้าล้านเหรียญทองเพื่อเป็นการซื้อหุ้นของพวกเจ้าด้วยพวกเราขอหุ้นหอการค้าปาฏิหาริย์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และต่อไปก็ไล่พวกขยะให้ไสหัวออกไปให้หมดข้าจะเป็นประธานบริหารงานทั้งหมดเอง ลุ่มน้ำที่ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยกับต้องการที่จะแลกเปลี่ยนกับหอการค้าปาฏิหาริย์ที่มีอนาคตไม่สิ้นสุดอย่างนั้นหรือ ช่างกล้าพูดนักไม่คาดคิดเลยว่าในโลกใบนี้ยังมีคนกล้ายื่นข้อเสนอที่น่าละอายถึงเพียงนี้ออกมาอยู่อีกหรือฮะนี่มันไม่ใช่การเจรจาแล้วมันเป็นการกรรโชกชัดๆนี่ เมืองชิงอู่ก็ไม่ต้องการที่จะรับฟังอะไรจากพวกเขาอีก นี่ชูเทียนพวกเราไปกันเถอะ เหล่าผู้คุ้มกันของหอการค้าเทียนเฉินก็ออกมาขวางในทันทีพวกเขาไม่ยินยอมให้นางขยับออกไปเลยแม้แต่น้อย ใบหน้าของเมืองชิงอู่ก็เปลี่ยนเป็นซับซ้อนทันทีนี่พวกเจ้าหมายความว่าอย่างไรกัน หอการค้าปาฏิหาริย์เป็นคนส่งจดหมายมาเองว่าต้องการซื้อสถานที่แห่งนี้แต่ตอนนี้กลับล้มการเจรจาและหนีไปอย่างนั้นเหรอ กล้าที่จะมาล้อเล่นกับหอการค้าเทียนเฉินอย่างนั้นหรือ พวกเจ้าทำให้พวกเราเสียเวลาไปเท่าไหร่กันเวลาแต่ละนาทีของพวกเรานั้นเสียหายไปหลายพันเหรียญทองแล้วไม่รู้หรืออย่างไร เมืองชิงอู่ก็กล่าวออกมานี่พวกเจ้ายังกล้าพ่นคำพูดน่าอับอายเหล่านี้ออกมาอย่างนั้นหรอ จิงเหาก็ยืนขึ้นอย่างสุขุมและกล่าวออกมาอย่างใจเย็น นี่คิดว่าอยากจะไปก็ไปได้อย่างนั้นหรือจ่ายค่าเสียเวลาของพวกเรามาก่อนก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่หรอกนะสิบล้านเหรียญทองก็แล้วกัน ในเวลาเดียวกันฉูเทียนก็หัวเราะออกมาอีกหลายครั้งก่อนที่จะพาเมิ่งชิงอู่กลับมานั่งที่เดิม ท่านหญิงท่านไม่เห็นต้องโกรธขนาดนั้นเลย เมิ่งชิงอู่ก็ไร้ซึ่งคำพูด นี่เจ้ายังจะให้ข้ายิ้มได้อยู่อีกหรอ ทันใดนั้นฉูเทียนก็พูดออกมาว่า ข้าต้องการที่จะพูดคุยธุรกิจอย่างตรงไปตรงมาทว่าดูท่าพวกเราคงตกลงกันไม่ได้สิ่งที่พวกเราและพวกเขาต้องการนั้นแตกต่างกันในเมื่อหอการค้าเทียนเฉินไม่ชอบวิธีการปกติพวกเราก็จะทำการในวิธีการที่พวกเขาเสนอมาก็แล้วกัน ขณะที่ชูเทียนกล่าวก็ลุกขึ้นยืนและสอบถามออกไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ <laughs> พวกเจ้าทั้งสองโดนใจข้าเป็นอย่างมากต้องการที่จะบีบบังคับซื้อขายสินะคิดจะจับเสือมือเปล่าหรืออย่างไรกัน ด้วยสมองที่ปราดเปรื่องของหอการค้าเทียนเฉินแล้วคงจะเห็นหอการค้าปาฏิหาริย์เป็นหมูในอวยกระมัง การบอกกล่าวว่าขอเจรจาการค้านั้นเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงด้วยมูลค่าของหอการค้าของหอการค้าเทียนเฉินที่มีกว่าร้อยล้านเหรียญทองนั้นได้มาถึงจุดคอขวดแล้วในตอนนี้ทำให้จำเป็นต้องหาตลาดใหม่ซึ่งการที่หอการค้าปาฏิหาริย์มีเทคโนโลยีใหม่จึงเป็นสิ่งที่พวกเขารอคอยมานาน แน่นอนว่าก่อนหน้านี้หอการค้าเทียนเฉินต้องไม่รู้ว่าเกิดสิ่งใดขึ้นที่เมืองเทียนหนานเมื่อเร็วๆนี้แน่ ดังนั้นแล้วจิงเห่าจึงได้มั่นใจถึงเพียงนี้และแสดงอาการขู่เข็นบีบบังคับออกมา นี่ข้าขอเตือนพวกเจ้าก่อนนะหากมีสมองอยู่แล้วก็จงฟังข้าไว้ให้ดี จงว่านอนสอนง่ายกับการบังคับซื้อขายในครั้งนี้ ยุคนี้คือกฎป่าผู้แข็งแกร่งกลืนกินผู้อ่อนแอไม่จำเป็นต้องการเหตุผลใดๆทั้งนั้นสำหรับหอการค้าเปิดใหม่ที่ได้ราคาดีขนาดนี้พวกเจ้าน่าจะพึงพอใจได้แล้วนะ การบังคับซื้อขายเนี่ยจะต้องรู้สึกพึงพอใจด้วยหรือ มารดาแกเถอะตรรกะอะไรของพวกแกวะ ทันใดนั้นชิงเหาก็กล่าวต่อว่าเจ้าไม่รู้หรือว่าหอการค้าเทียนเฉินเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันหากได้พวกเราเป็นผู้หนุนหลังแล้วก็เฮ้อต้องดีเป็นแน่ ใบหน้าของจิงเหานั้นเต็มไปด้วยความยโสโอหัง หอการค้าปาฏิหาริย์ของพวกเจ้าเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันล่ะนี่เป็นโอกาสดีของพวกเจ้าแล้วนะ ขอเตือนเอาไว้ว่าควรจะรีบคว้าโอกาสนี้เอาไว้จะดีกว่าไม่เช่นนั้นแล้วพวกเจ้าอาจจะมาเสียใจภายหลังก็ได้ ฉูเทียนเองก็ไม่ได้รู้สึกโกรธเกรี้ยวแต่อย่างใด จริงๆหรือ และพวกเจ้ามีแผนจะทำอะไรล่ะ นี่อย่ามาตีหน้าโง่นะ ความอดทนของข้ามีขีดจำกัด ไร้ซึ่งรากฐาน โครงสร้างอย่างพวกเจ้าเนี่ยที่เป็นพวกขี้หมา ไม่มีทางสามารถที่จะขับเคลื่อนงานวิจัยที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ที่มีเพียง หนึ่งถึงสอง เทคโนโลยีได้หรอกนะ จิงเหาก็ทุบโต๊ะดังฉาดและพูดต่อว่า หากพวกเราจะบังคับพวกเจ้าขาย และพวกเจ้ากล้าขัดหรือยังไงกัน ในเมื่อไร้ซึ่งความแข็งแกร่ง ก็ไม่จำเป็นต้องรักษาหน้ากันต่อไปแล้ว อืม พูดได้ดีนี่ ทันใดนั้น ฉูเทียนก็หรี่ตาลงเล็กน้อย สายตาของเขาลุกวาวขึ้นมาด้วยความเย็นชา ข้ายอมรับคำพูดของเจ้าเป็นอย่างมาก จิงเห่าถึงกับตื่นตกใจ เจ้าเด็กนี่มันประสาทขนาดนี้เลยหรือ นี่ เห่าเอ๋อ หยุดกล่าวอะไรไร้สาระได้แล้ว จิงเห่านั้นได้กล่าวออกมาไม่หยุด จนท้ายที่สุดแล้ว จิงเซียนผู้เป็นลุงจึงได้กล่าวออกมาทันควัน ชายทั้งสองเนี่ยได้คอยส่งบทต่อกันและกันอย่างลื่นไหล แทบจะแบ่งงานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว จิงเซียนตอนนี้ก็สามารถสร้างเป้าหมายที่ชัดแจ้งได้แล้ว หากว่าพวกเขาสามารถที่จะเปิดการเจรจาได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ ซึ่งโดยวิธีการมาอย่างสันตินั้น คงยากที่จะสามารถใช้ได้สมบูรณ์ ดังนั้นแล้ว หอการค้าเทียนเฉินจึงได้ปรับเปลี่ยนวิธีการดังกล่าวให้เป็นวิธีที่พิเศษที่สุด จิงเซียนก็กล่าวออกมาอย่างจริงจัง หอการค้าเทียนเฉินนั้น ขอแสดงความจริงใจในความร่วมมือ เพื่อแสดงความนับถือ ขอใช้เงินสิบล้านเหรียญในการซื้อหอการค้าปาฏิหาริย์ด้วยราคานี้ นับว่ายุติธรรมกับหอการค้าปาฏิหาริย์ที่เพิ่งก่อตั้งมา หึ ล่อลวง ข่มขู่ สัญญาว่าจะให้ ช่างเตรียมการมาดีจริงๆ แน่นอนว่า สิบล้านเหรียญทองสำหรับตระกูลขนาดเล็ก หรือหอการค้าขนาดเล็กนั้น นับว่าเป็นจำนวนมากเกินพอ ทว่าเงินอันน้อยนิดสิบล้านเหรียญทองนี้ ต้องการที่จะซื้อหอการค้าปาฏิหาริย์ที่มีอนาคตไร้ขอบเขตอย่างนั้นหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก เมืองชิงอู่ได้แต่รู้สึกขุ่นเคืองใจเป็นอย่างมาก สิ่งดังกล่าวนี้มันต่างจากปล้นตรงไหนกัน หอการค้าเทียนเฉินแซงว่าต้องการทำการเจรจาการค้า แต่แท้จริงแล้วมีจุดประสงค์ที่น่ารังเกียจซ่อนอยู่ ไม่ใช่ว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการทำลายศักดิ์ศรีและศีลธรรมของพ่อค้าหรอกหรือ หอการค้าเทียนเฉินเนี่ยไม่หวั่นเกรงที่จะโดนสาปแช่งและดูถูกอย่างนั้นหรือ ฉูเทียนจึงยกถ้วยน้ำชาขึ้นมาดื่มอย่างไม่เร่งรีบ และกล่าวสอบถามออกมาว่า หากว่าข้าไม่ยินยอมจะเป็นยังไงอย่างนั้นหรือ หึ ไม่ยินยอมอย่างนั้นหรือ จิงเหาก็กวาดสายตาจ้องมองไปรอบๆ เขาได้พูดออกมาว่า ตอนนี้เจ้าน่าจะรู้แล้วนะว่าทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าแล้ว หอการค้าเทียนเฉินนั้นได้เตรียมเหล่านักรบชั้นสูงกว่าร้อยคน ซึ่งคอยจับจ้องเข้ามาด้วยจิตสังหารที่รุนแรง เตรียมพร้อมอาวุธครบมือ พวกเขาค่อยๆโผล่ออกมาอย่างช้าๆ และส่งแรงกดดันอันหนักหน่วงผ่านออกมาด้วย ฉูเทียนก็จ้องมองออกไป ที่มุมปากของเขานั้นเผยยิ้มออกมาเล็กน้อย เฮ้ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ